สวัสดิ์ทุกคนค่ะ ตอนนี้โอก็ตื่นเช้ามาตักบาตรข้าวเหนียวกันเนาะ ซึ่งเป็น signature ของที่นี่นะ ที่พักจะไม่ได้มีให้บริการนะคะ เพื่อนๆจะต้องมาซื้อใส่กันเองชุดละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ตักบาตรเสร็จเราก็มาเดินชมวิวหลังโฮมสเตย์กัน ซึ่งโอบอกแล้วว่าเราอยู่ใกล้กับจุดชมวิวตรงนี้นี่เอง ทั้งสองฝั่งนะคะ บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบมาก คือมัน feel แบบพักผ่อนจริงๆอะค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเดินกันตอนเช้าๆมากเลย เดินออกกำลังกาย เดินเล่น น้องนับดาวชอบมากเลยนะคะ อากาศไม่หนาวเกินไป อากาศเย็นๆ แล้วก็เดินชมวิวสองฝั่ง มีหมอกนิดนึงนะคะ ซึ่งในกล้องกับ วิวจริงๆอ่ะ โอจะบอกว่าวิวจริงๆนี่คือท้องฟ้าคือสีฟ้าเลยนะคะ แล้วก็มีหมอกอยู่ฝั่งทางประเทศลาวนิดนึงเนาะ อยู่บนภูเขาว่าหมอกเยอะมาก ก็น้องก็จะอารมณ์ดีนิดนึงได้ออกมาเดินนะคะ บรรยากาศตอนเช้าไม่เงียบเหงานะคะ ก็ยังมีร้านเสื้อผ้าร้านของกินให้เราได้ช้อปปิ้งกัน แต่วันนี้โอจะพามาที่ร้านขาหมูนะคะ ตกแต่งได้เก๋มาก แล้วเดี๋ยวดูภาชนะที่เขามาเสิร์ฟเรากันนะคะเพื่อนๆ เป็นถาดหลุมโรงเรียนนั่นเอง ทำให้คิดถึงแบบอยู่โรงเรียนมากๆเลย แล้วเราก็กลับมาทานอาหารว่างนะคะ ที่ทางโฮมสเตย์เขาจัดเตรียมไว้ให้ ก็จะมีขนมปัง ซาลาเปา ผลไม้ ชากาแฟสามารถหยิบได้ตามใจเลยเนาะ และเดี๋ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปที่โอจะพาไปก็คือแก่งขุดคูนะคะ ซึ่งแก่งที่เนี่ยจะมีหินโขดหินค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นน้ำที่ไหลลงมาก็เลยจะมาเป็นวนวังน้ำวนอยู่ตรงบริเวณนี้ สถานที่ตรงนี้โอบอกเลยนะคะ อากาศดีมาก ลมแบบพัดเข้าหาเราตลอดเวลา คือถ้ามายืนแบบจ้องนี่คือมันคือการพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งเลยนะ สำหรับโอนะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองมาดูนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆเชียงคาน ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโอเหมือนเดิมค่ะ